ทุกคนครับ ผ่านไปแค่ 2 เดือนตัวแทน Neon SHINE YOUR Light สามารถออกรถคันแรกเป็น BMW ได้เรียบร้อยแล้วครับ โอเค หลาย ๆ คนสงสัยว่าแบบทำไมตัวแทน SYL ทุกคนเนี่ยโพสต์รายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนทุกวันทุกวันทุกวันเลย มันได้จริงหรือเปล่า จกตาหรือเปล่า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นจะเล่าให้ฟังก่อน Neon SHINE YOUR Light เป็นระบบตัวแทนจำหน่ายออนไลน์แบบใหม่ แบบใหม่ยังไง แบบใหม่ก็คือคุณสมัครตัวแทนจำหน่ายแค่ครั้งเดียว คุณสามารถหารายได้ได้ตลอดชีวิต และที่สำคัญในระบบนี้เนี่ยนะครับ เราทำงานในระบบออนไลน์แบบนี้ ซึ่ง รายได้ทุกอย่างที่เราเห็นตัวแทนจำหน่ายโพสต์นั้นเกิดขึ้นในระบบนี้ เพราะฉะนั้นระบบนี้เป็นระบบที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ มันจะอัพเมื่อมียอดขายเข้ามาเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขรายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่ตัวแทนจำหน่ายโพสต์เอาไปโพสต์เอาไปโชว์นั้น คือรายได้จริงไม่จกตา เมื่อก่อนเราจะเคยเห็นว่าแบบตัวแทนจำหน่ายที่นั่นที่นี่ปังมากส่งของโน่นนี่นั่นที่นี่ไม่ต้องครับ ที่นี่ไม่ต้องจกตาแบบนั้นที่นี่คือเป็นตัวเลขให้เห็นชัดๆ จากระบบเลย คือ real ที่สุดแล้วและที่สำคัญที่นี่ไม่มีการแบบโพสต์รูปการส่งของไม่มีเพราะว่าอะไรที่นี่สมัครแล้วขายอย่างเดียวสร้างรายได้อย่างเดียว คุณไม่ต้องส่งของเอง คุณไม่สต็อกสินค้า หลายคนถามว่า โหคุณเอขาแบบนี้ dropship เนี่ยกำไรจากการขายเป็นยังไงบ้าง บอกแล้วนะครับว่าตัวแทนจำหน่ายที่นี่มีรายได้ทั้งหมด 7 ช่องทาง คุณทำอะไรคุณก็ได้รายได้ทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถึงจะเป็นระบบ dropship แต่ที่นี่นะครับ คุณสามารถได้รับรายได้กำไรสูงกว่าแบบสต็อกสินค้า มันดีอย่างนี้ ดีเพราะอะไร ปกติแล้วถ้าคุณจะขายของออนไลน์เนี่ย คุณต้องสต็อกสินค้าเยอะๆ คุณถึงจะได้ส่วนต่างของกำไรสูงถูกไหมที่นี่ไม่ต้องครับ คุณเปิดบิลสมัครแค่ครั้งเดียวเริ่มต้น 1,450 บาท คุณสามารถสร้างรายได้ตลอดชีวิต และที่สำคัญรายได้ไม่ได้มาจากการขายของอย่างเดียว ได้จากการขายของด้วย ได้จากการสร้างทีมงานด้วย เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 7 ช่องทางนี่คือสาเหตุว่าทำไมทุกคนถึงโตเร็วมาก เดือนแรกที่ผ่านมาตอนที่เปิดโปรเจกต์นะ เดือนแรกทุกคนอาจจะรู้สึกทำไมตัวแทนโพสต์รายได้แค่หลักพันเองรู้สึกเบาๆ เดือนที่ 2 ที่ผ่านมาหลักหมื่นหลักแสนขึ้นได้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญมีคนทำลายสถิตินะครับ สมัครเพียงแค่ 1 วันคือ 24 ชั่วโมง สร้างรายได้กำไรแบบเน้นๆ ไม่หักอะไรเลยนะครับ 32,000 บาทใน 1 วัน ที่นี่ที่เดียวหลายคนบอกว่าโหไม่มีประสบการณ์ทำยังไง ที่นี่ที่เดียวอีกแล้วครับ ที่เดียวยังไง เพราะว่าที่นี่คุณสามารถเรียนได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เรียนฟรีนะครับ สมัครเข้ามาสร้างรายได้ตลอดชีวิต และเรียนฟรีตลอดชีวิต เรามีกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์เกือบทุกวันนะครับ 2 เรามีห้องสัมมนาอยู่ที่ออฟฟิศที่นี่มีเปิดสอนเกือบทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เคยมีประสบการณ์ คุณมาทำคุณทำได้เลย คือคุณสามารถขายของได้ใน1หรือ 2 วันและขายเก่งด้วย และที่สำคัญที่นี่สนับสนุนกันดีมาก อย่างที่ 2 ถ้าคุณมีประสบการณ์อยู่แล้ว คุณจะก้าวกระโดดเลยครับก้าวกระโดดคือเข้ามาแล้วคุณรู้เลยว่าคุณต้องทำยังไงนะครับ และที่สำคัญทำงานง่ายมาก บอกแล้วนะครับ ที่นี่ที่เดียวรายได้เติบโตและมั่นคงยั่งยืน เป็นการขายออนไลน์ที่ได้รายได้สูง คุณภาพชีวิตที่ดี เติบโตและมั่นคง ผมเชื่อมั่นว่าที่นี่คือออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ของระบบตัวแทนจำหน่าย ใครอยากปังไปด้วยกันสร้างรายได้และมีชีวิตดีแบบนี้ไปด้วยกัน มาครับ Neon Shine Your Light ครับ